มาพบกับซีรีส์ใน Day สองนะคะกับการอ่านไพ่สไตล์แนวจิตวิญญาณของ อาจารย์โจลี่นะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้กับ Day ที่สองก็คือ The Magician แต่ก่อนอื่นนะคะขอเกริ่นนำก่อนเพื่อที่จะให้บางคนที่อาจจะไม่มีพื้นฐานเลยได้เรียนรู้กับไพ่ยิปซีนะคะก็คืออันนี้ก็คือเป็นไพ่มนตราพญาผึ้งที่แม่หมอออกแบบคล้ายกับไพ่ยิปซีนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าไพ่ของยิปซีเนี่ยค่ะเขาจะมีทั้งหมดสองชุดด้วยกันนะคะหลักๆก็คือชุดหลักนะคะก็คือไพ่หลักที่เขาเรียกว่าไพ่ Major Arcana มันจะมีทั้งหมดยี่สิบสองใบแล้วก็ไพ่รองนะคะก็จะมีทั้งหมดห้าสิบหกใบนะคะแต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้ไพ่หลักไพ่หลักก็คืออะไรเส้นทางหลักของชีวิตอันนี้คือโครงสร้างนะคะโครงสร้างใหญ่อะของมนุษย์อะที่เราจะต้องเรียนรู้กับเส้นทางเดินของชีวิตของเราว่าเราจะไปเดินจากจุดเริ่มต้นไปถึงปลายทางได้อย่างไรมันก็จะมีเนื้อเรื่องในระหว่างทางแต่วันนี้แม่หมอจะไม่ได้อธิบายนะคะก็อาจจะต้องไปไปเรียนรู้กับในคอร์สของแม่หมอเองนะคะนะแต่วันนี้จะมาปูทางให้คุณได้เห็นว่าไพ่ทั้งหมดยี่สิบสองใบของ Major Arcana เนี่ยค่ะมันประกอบด้วย รูปร่างลักษณะหน้าตาอย่างไงนะคะก่อนอื่นปกติไพ่เขาก็จะมีเลขกำกับถ้าเป็นไพ่แบบว่ามาตรฐานของ Rider Waite ของยิปซีเขาก็จะมีเป็นโรมันนะคะเป็นเลขโรมันนะแต่อันนี้ของแม่หมอจะออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานก็สามารถเรียนรู้ได้กับตัวเลขเป็นตัวเลขอาราบิกนะคะแล้วก็จะมี keyword ลับอะไรต่างๆนะคะ แล้วการเริ่มต้นจากการเรียนรู้คืออะไรแม่หมอจะแยกออกมาให้คุณเห็นสี่ใบนี้นะคะเพราะอะไรถึงแยกสี่ใบนี้ สี่ใบนี้คืออะไร ให้คุณได้เห็นนะคะว่าแม่หมอยังบอกนะว่าทำไมแม่หมอถึงดึงมาสี่ใบนี้นะคะสี่ใบนี้คุณเห็นก็คือใบใบนี้นะคะใบที่หนึ่งก็คือ The Magician ใบที่สอง The High Priestess ใบที่สาม The Empress ใบที่สี่ The Emperor คืออะไรนี่แม่หมอกำลังจะดึงคุณเข้าเรื่องนะกับการที่เราเป็น The Fool ใช่ไหม นั่นแสดงว่าการที่เราจะเริ่มต้น หาประสบการณ์ให้กับชีวิต สิ่งแรกก็คืออะไรบางคนก็ว่าท้าทายใช่ไหมเพราะเราดูจาก The Fool มันมีความท้าทายมีความมุ่งมั่นตั้งใจปรารถนาที่อยากจะเรียนรู้อะไม่รู้แหละฉันไม่รู้อะไรฉันก็ต้องเรียนรู้นะแต่นี่คือแกนหลัก อ่ะเขาเรียกว่าเส้นทางหลักแกนหลักของชีวิตก็คือการที่คุณเริ่มมีแรงผลักดันนะเขาเรียกว่า แรงส่งอะ แรงผลักดันที่จะทำให้คุณอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะเติบโตอยากจะมีอาชีพที่มั่นคงเลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูพ่อแม่หรืออะไรต่างๆนะคะนี่คือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ไพ่ยิปซีแม่หมอจะมาให้คุณเห็นสี่ใบนี้นั่นคือแกนหลักของชีวิตที่เราจะต้องมีแรงผลักดันแล้วแรงผลักดันเกิดมาจากอะไรนะคะให้คุณได้เห็นนะกับไพ่ที่แม่หมอจะให้คุณเรียนรู้สี่ใบนี้หมายถึงอะไร The Magician นะคะก็คืออะไรบางคนมีแรงผลักดันไม่เหมือนกัน อารมณ์แต่ละคนไม่เหมือนกัน ความรู้สึกแต่ละคนไม่เหมือนกัน แรงผลักดันก็เช่นกัน หมายถึงอะไร แรงผลักดันที่เริ่มต้นส่งเสริมให้เราอยากจะประสบความสำเร็จ บางคนเริ่มมาจาก Magician นะคะ แต่ Magician คืออะไร Magician ก็บางคนก็จะบอกว่าเป็นนักเรียนรู้ นักแสวงหานะคะ แสวงหาโอกาสต่างๆ เรียนรู้ไปหมดรอบด้านเลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะรู้ลึกรู้จริงหรือเปล่า จะขอขอรู้ไว้ก่อน นี่คือบางคนอาจจะมีแรงผลักดันจากศักยภาพที่เราจะต้องเริ่มให้เราเป็นคนมีความรู้ แรงผลักดันของเราก็คืออะไร ศักยภาพที่เราเริ่มจะเบ่งบาน นี่คือ The Magician ใบที่สอง The High Priestess ก็คือบางคนมีแรงผลักดันจากการไม่รู้แหละ ฉันยังไม่ได้คิดถึงเรื่องความรู้ แต่แรงผลักดันของฉันมันเริ่มมาจากสิ่งที่มันลึกๆอยู่ในจิตใต้สำนึกจิตใจของเราเนี่ยค่ะ บางคนอาจจะมีภาพความรู้สึกจากอดีตวัยเด็ก ที่เออฉันเคยแบบลำบากเนาะพ่อแม่ไม่ค่อยสุขสบายต้องหาเลี้ยงชีพ ประกอบสัมมาอาชีพเลี้ยงดูเรานะคะ แล้วพอเราโตขึ้นมาเราได้ทำงานการศึกษา เราก็เลยรู้สึกจากภายในใจเราเนี่ยแหละค่ะ ก็คือความรู้สึกในใจเสียงภายในของหัวใจเราเนี่ยแหละค่ะ ว่าเราอยากจะดูแลพ่อแม่นะ นี่คือแรงผลักดันเห็นไหมแรงผลักดันของเราคืออะไร The High Priestess คือความรู้สึกลึกๆในใจที่ปรารถนา อยากจะมีแรงผลักดันในการที่เลี้ยงดูพ่อแม่นะคะ นี่แม่หมอยกตัวอย่างคุณจะเก็ตเห็นภาพเลย ก็คือแรงผลักดันของใบที่สองอ่ะคนแรงผลักดันใบที่สาม The Empress คืออะไร The Empress โอ้โหท่าทางราชินีนั่งบัลลังก์มาดมั่นมีความมั่นใจนะคะ แต่อันเนี้ยคล้ายๆกับ The Empress The Empress The Empress จะคล้ายๆกับ The High Priestess แต่ไม่เหมือนกับ The High Priestess มากเท่าไหร่ เขาจะมีความมั่นใจมั่นคงทางอารมณ์มากกว่า The Empress ก็เลยมาประกาศว่า สิ่งนี้มันคือพลังธรรมชาติของฉันที่ฉันมีความรักปรารถนาที่อยากจะทำให้ตัวเองมีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ ทางความสุข ไม่ว่าจะเป็นทางความสุขกาย ความสุขใจที่ได้ดูแลคนที่เรารักนะคะ เพราะ The Empress ก็เปรียบเสมือนแม่เนาะ เหมือนกับว่ามีความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ในหัวใจอะว่าเราอะจะต้องดูแลนะ ดูแลครอบครัว เราคือเสาหลัก บางคนอาจจะเป็นแบบลูกคนเดียวนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออฉันเป็นแบบเสาหลักของครอบครัวแล้วนะ ฉันจะต้องแบบว่าเลี้ยงดูพ่อแม่ เลี้ยงดูครอบครัวของฉันนะคะ นี่คือเป็นคนที่ต้องการที่จะมีแรงผลักดันในการที่อยากจะดูแล ให้ความรักนะคะ แต่ The High Priestess มันคือเสียงภายในไง แต่เนี้ยมุ่งมั่นตั้งใจมากๆนะคะ The Empress มาดูไพ่ The Emperor คืออะไรนะคะ เป็นผู้ชายเนาะ ผู้ชายคนแบบ มีอายุหน่อยนะคะ แล้วก็ท่านั่งก็ทรงบัลลังก์อย่างขึงขังมั่นใจนะคะ คือคนที่ปกครองอ่านะ คือคนคนนี้เขามี แรงผลักดันจากการที่ เขาอาจจะเคย มีความเป็นอยู่ที่อาจจะเคยดูแลพ่อแม่เคยควบคุมดูแลปกครองมาเป็นอย่างดี เขาก็เลยอาจจะมีบุคลิกนิสัยที่อาจจะเป็นคนที่อยากจะปกครองคนนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าแรงผลักดันของเขาอ่ะเขาอยากจะเข้ามาเรียนรู้ศึกษาในการหางานนี่นะกับบริษัทใหญ่ๆนะคะ บริษัทใหญ่ๆเขาจะมีมาตรฐานมีระบบอะไรรองรับ หรือสามารถที่จะปลุกศักยภาพของคนให้กลายเป็นคนที่มีอำนาจมีความทรงภูมินะคะ มีความรู้นะคะที่แบบว่า สามารถที่จะทำให้พัฒนา upskill ตัวเองไปได้นะคะ บางคนก็เกิดมาจากแรงผลักดันที่ต้องการความยิ่งใหญ่ในชีวิตอะต้องการเป็นคนที่แบบเป็นคนทรงภูมิดูมีอำนาจบารมีนะคะ นี่คือเป็นแรงผลักดันที่เส้นทางชีวิตของไพ่ Major Arcana มาสะท้อนให้คุณได้เห็น นี่ก็คือเป็นสิ่งที่แม่หมอมาให้ปูทางใน Day ที่สองนะ มาติดตามใน Day ที่สาม ซีรีส์สามในวันอาทิตย์อีกครั้งนะคะ